เจอกับติ๊กนะคะ สิ่งที่เรา ลืมไม่ได้และก็ขาดไม่ได้คือก่อนนอนเลย เป็นตัวนี้ค่ะ ตัวช่วยของเราไฟเบอร์ขับถ่ายดีมาก เหมือนนาฬิกาปลุก ไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกเลยค่ะ ตื่นตีห้า ทุกวัน หกโมงเช้า เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ละลายในน้ำนะคะ ชงให้ดึก ชงให้เห็นเลย แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ ฉีกเลย ใส่น้ำที่เราเตรียมไว้ประมาณนี้นะคะ เอากะว่าแบบพอดี แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ กลิ่นก็จะหอมๆหน่อย เดี๋ยวเราขอคน ดึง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  ประมาณนี้นะคะ ให้ละลายให้ละลายก่อนมันจะได้ไม่ต้อง ขมขื่นเวลากิน ชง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  เรียบร้อย ก่อนนอนนะคะ เราอย่าลืมนะคะ ไฟเบอร์เป็นตัวช่วยที่ดีมากนะคะ ในการขับถ่ายของเรา บางคนไม่กินผักกินอะไรเนี่ยก็คือกินได้นะคะ โอเค ของเราปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีสารอันตรายใดๆค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ดื่มเลยนะคะ กินดีมากเลยค่ะ หมดแก้วแล้ว กินน้ำตามนิดหน่อย เรียบร้อยค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ